คือผมต้องลองก่อนที่จะให้แฟนใช้งานจริง กดปุ๊บหมุนปั๊บนี่ปุ่มกดอยู่ข้างบน ตัวนี้เป็นแก้วขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตร เดี๋ยวลองปั่นโกโก้ดูดีได้เปล่า ลองปั่นดูจิ กด โอ้โห ไวดีนะเนี่ย โอ้โห เข้ากันเลย ตัวแก้วล้างได้อยู่แล้วแหละ ตรงนี้ก็ล้างได้นะ ดึงออกมาแบบนี้ อืม ส่วนตรงนี้เช็ดเอา เรียบร้อย จะตีฟองนมได้เปล่าวะ ลองดูดิ เสียบ วาง ปิดฝาสนิท ลุย อืม ขึ้นฟูเฉยๆ รอบมอเตอร์มันคงไม่แรงพอที่จะตีเป็นครีมได้ น้ำแข็ง น้ำแข็ง นม เออ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากนะ ใช้แก้วตัวนี้ได้เลยนะเนี่ย นี่ <laughs> แก้วตัวนี้ผ่านครับผม เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน ล้างเสร็จแล้วจะเอาไว้ตรงนี้แหละ เอาไว้เซอร์ไพรส์แฟน